ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับถ่ายรูปคนไหนอยากจะมาถ่ายรูปก็มาตรงนี้นะครับวัดป่าธรรมานุสรณ์นะครับบ้านท่าด่านนะครับ บ้านท่าด่านนะครับอำเภอสำโรงทาบตำบลนี้แอดมินจำไม่ได้นะครับตำบลแก้วหรือเปล่าก่อแก้วหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยด้านหลังก็จะเป็นรูปพญานาคนะครับสูงตระหง่านสีขาว นะครับผม พระอาจารย์เค
ครับผม
พระอาจารย์เควัดป่าธรรม
ที่ขึ้นรู้สึกขึ้นพระอาจารย์แค่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวผมบอก
เพิ่นเฮ็ดหยังเป็นหลักครับ
เมตตา
เมตตามหานิยม
ครับ
สักยันต์ลงน้ำมันอย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับแมนเติมเกิดกัน
เจิมดวงเสริมบารมี
ครับแมน
เรา
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ต่อโชคต่อชะตาอย่างนี้ใช่ไหม
แมน
คนไหนสนใจเนาะแอดมินอยากจะบอกแนะนำเลยก็วัดป่า ธรรมานุสรณ์บ้านท่าด่านตำบลยัง
ท่าด่าน เกาะแก้วครับ
ตำบลเกาะแก้วนะครับอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันนี้ผมเลยเก็บภาพบรรยากาศไปฝากเนาะถามลูกศิษย์ลูกหาจะอายุนี่ได้ตลอดเลยเป็นบ่
บ้านผมอยู่นี่
อายุนี่เลยเป็นบ่อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายเพิ่นเนาะขอเสียงอย่างเดียวเนาะ ก็ปกติอยู่กับท่านมานานยัง
ก็ปกติบ้านก็อยู่นี่ครับ เขาวัดมาเรื่อยๆนะ
เอาตอนนี้เพิ่นมาทำวัดได้นานยังครับพี่
6 ปีครับ
6 ปีใช่ไหมนี่6 ปีนะครับดูนะครับแค่6 ปีครับแต่ก่อนนี้ตรงนี้เป็นอะไรครับเป็น
เป็นคลองน้ำ
คลองน้ำ ก็เลยมาแล้วก็มาเปิดเป็นสำนักสงฆ์ก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เริ่มมีคนรู้จัก
ครับ
ท่านมาอยู่นี่6 ปีก็ตั้งเจิมทางอะไรตลอดใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ไม่ว่าจะเป็นเจิมมือเนาะ
ครับแมน
เจิมหน้าผากไหม
เจิมครับ
เจิมหมดทุกอย่าง
ครับแมน
ให้แต่เราอยากเจิมตรงไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจิมมือเจิมหน้าผากลงหน้าหน้าทองสักยันต์ลงน้ำมันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แมนครับ
แล้วปกติทุกคนที่เขาไปเนี่ยเขามาแล้วเขาว่ายังไง
เขามาเขาก็ศรัทธาบางทีมาจากอยุธยา กาญจนบุรีมาจากการ4 วันมาไม่เจอพระอาจารย์นอนอยู่ที่นี่แหละรอเจอพระอาจารย์ถึงได้
ถึงจะได้กลับใช่ไหมก็มาส่วนมากก็จะมาจากต่างจังหวัดกันเยอะ
ศรัทธาใช่
แล้วตัวสุรินทร์นี่ก็มีมาบ้างไหม
มีครับ
มีเหมือนกันบ่ เนาะ
แต่ส่วนมากจะทางไกลมาเยอะกว่า
อ๋อท่านศรัทธาทางไกลเนาะแล้วก็ หลักๆเนี่ย ก็คือท่านชื่อเต็มท่านชื่ออะไรนะ
พระอาจารย์ พระอาจารย์แค เมตตาจิตโต
อ๋อพระอาจารย์
แค
แคเมตตาจิตโต
ครับ
พระอาจารย์แคเมตตาจิตโตนะครับคนไหนอยากจะมา หาท่านนะครับมาท่านที่อยู่เดินทางมาไกลก็ต้องมา จองที่พักก็ง่ายครับเพราะว่าคนเยอะวันนี้คนก็เยอะนะครับเนี่ยเพื่อนผมมาน่าจะได้คิวที่7ประมาณบ่าย 2 โมง
ครับ
ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วครับ
คิว6ครับคิว6
คิว6ใช่ไหม6คิว6คิว7นะครับ
ไลฟ์สดกับ12 13คิว
13คิวหนึ่งมีกี่คนครับท่าน
15
คิวละ15ท่านแล้วเรื่องขาคู่ขาไข่เขาเอากันยังไง
99 บาทครับ
ข้างในเข้าไปในข้างใน99บาท
ครับทำบุญบาทหนึ่ง
ทำบุญบาทหนึ่งอ๋อค่าขาย99บาททำบุญบาทหนึ่งแล้วส่วนบัตรไอ้ทองนี่เขาบูชากัน100อยู่แล้วใช่ไหมทาง
ใช่ครับ
อ๋อประมาณตีไปเลขกลมๆนะประมาณ199
ครับผม
199นะครับผมก็ถามจริงว่าเงินได้ไหมก็มาสร้างวัดสร้างวาสร้างศาลาสร้างอุโบสถนี่แหละครับผมเพราะว่ามันก็ซึ่งเป็นว่าเพิ่งเปิดใหม่เนาะเพิ่ง6 ปีเองนะครับ
ได้รับตาตั้งได้ประมาณ3 เดือนนี่ครับ
ตาตั้ง
เป็นวัดเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นวัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ๋อรับตาตั้งเป็นวัดเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคนะครับขอบคุณครับพี่ข้อมูลประมาณนี้เนาะ สวัสดีครับพี่ทุกคนวันนี้ผมพาพี่มาที่วัดป่าธรรมนุสรณ์นะครับซึ่งอยู่ที่บนพื้นที่ของอำเภอสำโรงทาบนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับหลายๆคนมากันที่นี่บอกไว้ก่อนว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็หลายๆลูกศิษย์ลูกหาเดินมาได้พากันมา ลงนะครับลงฝ่ามือเขาบอกว่า ลงมือแล้วจะได้โชคนะครับหลายคนก็มาแก้บนกันนะ
ลองไปถาม นี่เบิ่ง อยากไปท่าน มันเหลืออยู่หาคน
เขาบอกว่ามันเต็มแล้วก็เลย